สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตนะครับแจ้งให้ท่านได้ทราบครับสินค้าล็อกใหม่นะครับเข้ามาถึงร้านนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ที่เรามารีวิวนะครับเป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับผมได้รีวิวไปเมื่อมาสักวันสองวันก่อนนะครับสามารถเนี่ยทุกท่านนะครับไปย้อนดูได้นะครับช่องทาง YouTube และ Facebook นะครับหรือพิมพ์ ไอ ดี ไลน์มาก็ได้ครับได้ผมนะครับคือจะส่งลิงก์ไปให้รับชมนะครับอ่านะครับก็คือหัวข้อนะครับพิมพ์คำว่าอนุชานะครับลุงเฮเตอร์นะครับแล้วก็จะขึ้นทันทีนะครับทุกท่านก็สามารถนะครับไปย้อนดูนะครับย้อนหลังได้นะครับเป็นรายการไหนรายการไหนนะครับซึ่ง อี พี แรกของเราก็เมื่อมาสักวันสองวันก่อนแล้วก็ดูวันเวลาแค่นึงครับอ่านะครับขออนุญาตนะครับเข้าสู่นะครับ อี พี ที่สองนะครับก็จะมีสินค้านะครับที่เข้ามานะครับในวันนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสิ้นนะครับสองรายการนะครับสองรายการนี้จะเป็นรถขุดนะครับยี่ห้อไหนนะครับแบรนด์อะไรนะครับแล้วก็คือจะเป็นอ่ารถรุ่นไหนสเปคประมาณกี่ตันนะครับเพื่อในการเสียเวลานะครับขอเชิญท่านไปรับชมนะครับรายละเอียดในคลิปพร้อมๆกันนะครับ ไปกันเลย อ้าวนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมีนะครับสินค้าด้วยกันหมดสิ้นนะครับสองรายการนะครับผมขออนุญาตนะครับคือมัดรวมนะครับแล้วก็มาพูดในทีเดียวนะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นรถยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับคือผมจะได้ไม่ต้องอ่ามายืดเยื้อนะครับเรื่องของเวลานะครับในการรีวิวนะครับขออนุญาตครับเข้าสู่รายการที่หนึ่งและรายการที่สองไปเลยนะครับสำหรับอ่าสองรายการนี้ครับก็จะเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาดห้าตันนะครับยี่ห้อคูโบต้ารุ่นนะครับ เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่ง นะครับขีดสามนะครับบอกได้ว่าสินค้ารายการนี้ก็จะมีข้อกังขามากมายมีคนถามเยอะแยะมากมายหลากหลายเหตุผลนะครับว่าพี่ทำไมคูโบต้าเนี่ยคือรถมันดูรุ่นใหม่กว่าแต่ทำไมราคามันถึงถูกกว่าพวกโคมัสุซึ่งเป็นพวกแค่สี่สิบรุ่นเจ็ดเองนะอะไรอย่างนี้ผมก็บอกนิดนึงว่ากระแสมันแตกต่างแล้วคือค่านิยมมันแตกต่างแล้วก็คือความเป็นมาเนี่ยในอดีตมันแตกต่างกันนะครับมันมีประวัติที่คนละเรื่องคนละราวกันนะครับอย่างเช่นโคมัสุเนี่ยสี่สิบรุ่นเจ็ดเนี่ยเป็นรถในตำนานแล้วก็มีคนแบบกล่าวขานกันมาเยอะแล้วก็เป็นรถที่น่าใช้แต่เรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันอาจจะสู้คูโบต้าไม่ได้คูโบต้าเนี่ยถ้าเปรียบเทียบในวงการแมคโครก็เหมือนแบบน้องใหม่เลยว่างั้นโคมัสุอาจจะเกิดก่อนเรื่องในบรรดาสายรถแมคโครนะครับถ้าเป็นเรื่องของรถไถนี่ก็คือโคมัสุเนี่ยคือเขาคงไม่เล่นนะครับก็คือคูโบต้าเนี่ยดั้งเดิมจะโด่งดังมาจากรถไถเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับแล้วก็คือพัฒนามาเป็นรถรถแมคโครเนี่ยรู้สึกว่าจะเริ่มลิทีหลังนะครับมันก็เลยทำให้ถ้ามาเทียบชั้นกับโคมัสุที่เป็นในตำนานเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้คือคูโบต้ามีข้อดีตรงที่ว่าราคาประหยัดกว่าได้รถที่รุ่นใหม่กว่าแล้วก็เป็นรถที่ถือว่าน่าใช้อะพูดง่ายๆน่าใช้กว่าความเร็วความไวถือว่าค่อนข้างจะแบบ อ่าค่อนข้างจะดีกว่าเพราะโคมัสุถ้าเป็นสี่สิบรุ่นเจ็ดปั๊มเฟืองถือว่าทำงานช้าราคาก็เสนออยู่ที่หกแสนต้นๆเลยนะซึ่งก็ถามว่าแพงไหมก็แพงกว่าพวกคูโบต้าด้วยซ้ำนะครับอย่างสินค้านะครับสองรายการนี้ผมก็เสนอขายนะครับอยู่ที่ ห้าแสนนะครับเก้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็จะมีการมาตรฐานเดียวนะครับคือเก็บสีเช็คระบบรั่วซึมติดตั้งระบบแอร์นะครับคือเช็คช่วงล่างเช็คนู่นเช็คนี่นะครับเช็คเรื่องความร้อนเช็คแรงต่างนานาคือให้รถเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดพร้อมใช้ไม่สุดนะครับรวม แวต รวมภาษีและรวมบริการจัดส่งนะครับจะมีของแถมอีกมากมายนะครับเป็นพวกชุด service ชุดซ่อมแซมนะครับมีให้เป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับพวกนี้นะครับเพราะว่าเราเตรียมไว้แล้วนะครับสำหรับรถรายการนี้นะครับก็เป็นรถขุดนะครับไซส์ห้าตันนะครับเป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาดสี่สูบเป็นของแบรนด์คูโบต้านะครับแล้วก็ปั๊มนิ้วนะครับ control สั้นน้ำมันหน้าจอมอนิเตอร์นะครับแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็มีรูปแบบตู้เก๋งแล้วก็คือเราจะมีการเช็คทุกอย่างนะครับใบปัดน้ำฝนเอ่ยพวกกล้องนะครับมองท้ายแล้วก็พวกระบบแอร์แล้วก็รวมไปถึงไฟสปอตไลท์ไซเรนต่างๆพวกนี้เราติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับให้ทุกอย่างเนี่ยมันอำนวยความสะดวกนะครับทุกอย่างสำหรับลูกค้าที่จะไปใช้งานนะครับสำหรับสองรายการนี้นะครับก็ดังนี้นะครับที่ผมได้รีวิวไปเดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกรายการนะครับคือเป็น อาร์ เอช ไอ เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับใน อี พี ที่สามในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนุชาลุงไอเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
Kick.